I'm walking.
สวัสดีค่ะ ชี้แจงชัดแล้วค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มั่นใจข้อความของแพรวพราวไม่ได้หมายถึงตนแน่นอนค่ะ
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for me.
กรณีก่อนหน้านี้ค่ะ หมอลำดังแพรวพราวแสงทอง ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี สตอรี่ ว่าเป็นผู้ชายประเภทไหนกันนะ ผู้ชายที่เอาเราไปพูด แบบว่าแมนมากเลยลูกพี่ ปรบมือให้เลยงานนี้ค่ะ ชาวเน็ตบอกว่าไม่รู้ว่าเธอหมายถึงใครกันแน่ แต่ล่าสุดค่ะ ทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้น ตอบชัดๆแล้วว่าคงจะไม่ใช่ผมหรอกมั้ง เพราะมันอยู่คนละจุดแล้ว อ่านแล้วไม่ได้มองว่าตัวเอง ถ้าอ่านมองว่าตัวจะโกรธ แต่นี่ไม่รู้สึกว่าเขาพูดถึงเรา น่าจะเป็นคนอื่นหรือเปล่า เพราะเราไม่น่าจะสำคัญอะไรกับเขาขนาดนั้น คิดว่าเป็นคนอื่นนะ
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.